ครับวันนี้ผมก็ จะลอง อทดสอบใช้งานจริงๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ชาร์จแบตเต็มร้อยแล้วฮะเดี๋ยว เราจะออกไปขับกันใช้งานจริงๆเลย คือขับเดินทางเลย นะครับว่ามัน ขับเป็นยังไงแล้วก็การกินไฟของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะฮะไปลองกันไปครับ
อ่าตอนนี้เราก็ เซตศูนย์ไว้แล้วนะครับในทริปนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เต็มนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่า กัตราอัตราของการกินไฟในแบตเตอรี่เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับไป ลุยครับ แล้วก็จะวิ่งเส้นทางที่ใช้ปกติเลยนะครับ จะดูว่าการทำงานของรถเป็นยังไงบ้างนะครับ ระบบเบรกไว้ใจได้เลย อ่าตอนนี้เราก็วิ่งมาสิบ สิบกิโลแล้วครับ เอ่อแบตเตอรี่เหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็ขึ้นเขา ยาวเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีลงเขาบ้างนะครับ อ่านี่คือเราใช้งานจริงความเร็วก็เฉลี่ยสี่สิบ บวกลบเลยนะครับบางทีก็สี่สิบหกเลย ลงเขาก็มีถึงห้าสิบนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับลุยครับ นี่เราก็ขึ้นเขาอีกแล้วครับ ขึ้นเขาลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ การเข้าโค้งถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ช่วงล่างค่อนข้างดีมากเลย อ่าตอนนี้วิ่งไปยี่สิบกิโลแล้วครับอ่าแบตเตอรี่จะเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อเมื่อกี้นี่ก็ขึ้นเขามาตลอดเลยครับขึ้นเขาตลอดทางแล้วก็มีทางขรุขระ ทางลงเนินบ้างนิดหน่อยนะครับก็ใช้งานจริงๆเลยนะครับ ตอนนี้ยี่สิบกิโลใช้แบตเตอรี่ไป เอ่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเหลืออีกเกินครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันดูนะครับ ช่วงล่างค่อนข้างดีมากเลยครับ การ control ของแท่นได้ดีมาก ฝนอย่าเพิ่งตกมานะ อากาศกำลังดีเลย ฝนมาแล้ว ตอนนี้เราขึ้นเขานะครับ โอเค ถึงแล้ว สรุปทริปนะครับเมื่อกี้ ออกไปลองขับเนี่ยระยะทาง สามสิบห้าจุดสาม กิโลนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกระพริบก็คือใกล้หมดนะครับพอถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาจะกระพริบเลย เขาจะเตือนว่าใกล้หมดนะครับ อ่าก็นี่คือการเทสจริงๆคือผมน้ำหนักก็เป็นผู้ใหญ่นะครับก็ น้ำหนักผู้ใหญ่ก็ประมาณ แปดถึงเก้าสิบ กิโลนะครับ ก็ขับจริงขึ้นเขาลงเขาความเร็วก็คือ สี่สิบ บวกตลอดนะฮะ ก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากให้ ลอง คำนวณดูว่าใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม